ให้ชมบรรยากาศริมน้ำคลองบางโคลอะกงบางโคนะบรรยากาศริมน้ำยามเช้าวันนี้ก็มีงานกันมีงานแต่งงานนะแต่งจงานใหญ่ประเทพอับดุลฮนโอ้อันนี้มารวบรวมรวบรวม,รวม,รวมอาหารอาหารพื้นถิ่นมันข้น ขนมเบื้องยวนมเบื้องยวนโอ้โหกระทะใหญ่มากเลยนี่คนนี้มือทำระดับที่คนทำทั่เครื่องปรุงไม่ใช่น้อยปรุงเยอะมากเลยอ่าเีวมีร้านอะไรเนี่ยตะคุท่าตะคุท่าเลยตะูุทอดของดีเมืองนนท์หนึ่งในสยามเพื่อนน้ำจิ้มไม่เคยอายใคร มา้มืองใหญ่มาเมืองนนท์ไม่กินกูทอดุ่ไม่อ้าวนี่นี่า เช่ไมกเที่าเ็นแกอาไใส่เพื่อที่จะไม่ให้เชื่อจานแล่นมแล้วตเาก็ต้องใส่น้ตาลนะ้มันคล้ายๆมเบื้องเราอะเบื้องไรม่ต้องม้วคลยเลยคล้ายสุตบราลใช่ตอนี่เป็นขม้องยวนนี่ก็เบื้องเบื้องเบื้องวนว่างะสตอร่อยเป็นบางวันเรา อยากจะรู้ว่าในแป้งอ่ะใช้อะไรเป็นส่วนผสมบ้างอ่ะกะทิค่ะนะมีกะทิแล้วมีอะไรอีกกะทิแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ไข่แล้วก็สีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็สีสีสีผองอาหารอ่ะนี่อย่างเงี้ยใส่ไข่กี่ฟองเนี่ยถังเนี้ยร้อยยี่สิบโอ้สามแผงเลยสี่สิบสามสี่สองชั้สามแผงโอ้สามแผงสี่แผงแล้วแ้แป้งนิดเดียวเองแป้งไม่เยอะเท่าไหร่นะแป้งเยอะไม่ได้มันจะไม่นิ่มนะ นี่คือมะพร้าวขั่วน้องหน้ามันอย่างนี้มะพร้าวขั่วใช่ไหมกากมะพร้าวมะพร้าวอ่อนนะมะพร้าวที่ทําไส้ขนมนะอ๋อแล้วทำยังไงมีสีแดงเนี่ยใส่สีใส่กุ้งค่ะใช้กุ้งสดกับบันกุ้งอ้าวเดี๋ยวให้ชิมรสคือเป็น เล็บมือแรงหายยากเนี่ยหน่อเยอะต้นนี้เป็นต้นจำพู่ดั้งเดิมจำพู่แขกดำดั้งเดิมเอาไหวครับคุณอะไรก็ไวครับอ้าวสวัสดีอ้าวเอากล้องเลยเนี่ย